2 บาทนะคะ เหรียญ2 บาทพ.ศ. 2561 ของรัชกาลที่ 10 แล้วค่ะ เป็นเหรียญแรก 2 บาท 2561 เป็นเหรียญแรกของรัชกาลที่ 10 ค่ะ เหรียญ2 บาทพ.ศ. 2561 นะคะ ก็เหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญผลิตต่างประเทศค่ะ เนี่ยค่ะ คนที่นี่เขาเอามาขายให้ป้านาถนะคะ ตอนแรกป้านาถก็เก็บเหมือนกันค่ะ ทุกคนเก็บหมดเลยนะคะ เหรียญออกมาใหม่ค่ะ 2561เนี่ยแหละค่ะเขาเรียกเหรียญหลอด เหรียญแพ็คเป็นหลอดนะคะ เหรียญ50 สตางค์2561 แล้วก็มี 50 สตางค์25 สตางค์ อันนี้2561เหมือนกันนะคะ เนี่ยเหรียญ25 50เหรียญที่ผลิตต่างประเทศนะคะเขาจะแพ็คมาแบบนี้ค่ะ เขาจะแพ็คมาแบบนี้ เหรียญแพ็คแบบนี้น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่าเหรียญเขาไม่กระทบกันค่ะ มาดูต่อว่ามีอะไร อันนี้ก็จะเป็น เหรียญ25 สตางค์พ.ศ. 2559 ค่ะ รัชกาลที่ 9 นะคะ25 สตางค์2559 25 สตางค์2560 อันนี้รัชกาลที่ 10 เนี่ยค่ะ คนที่เขาเก็บสะสมเขาจะเก็บประมาณนี้นะคะ แล้วตอนนี้คือ จะด้วยเหตุอะไรไม่รู้แต่เขาไม่เก็บแล้วเขานำมาขายให้ป้านาถค่ะเขาหอบมาที่ตลาดไทยหนักมากนะคะเขาบอก เป็นเงินก็ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ แต่หนักมากค่ะ แต่ดีตรงที่ว่า เราเก็บเงินเก็บแบบนี้ไว้นะคะ ทุกคนเรามีโอกาสที่ จะเอามาใช้ได้ทันทีเลย ถ้าเราไม่เอามาแลกเป็นเงินนะคะแลกไปแลกอย่างมาขายร้านป้านาถก็ได้ส่วนต่างอยู่แล้วค่ะ ได้ส่วนต่าง ค่ะ มาขายร้านป้านาถได้ส่วนต่าง แต่ถ้าเอาไปแลกกรมนะคะแลกกรมก็จะได้เท่ากับหน้าเหรียญก็ไม่ขาดทุนเพราะว่าเขาคงแลกไว้นะคะ ก็แลกกรมก็จะได้เท่านี้นะคะ เหรียญละ2 บาท ถุงหนึ่งก็200 บาท มี10 ถุงก็ได้2,000แล้วถุงเนี้ยเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ได้1,000ละ ถ้าเอาไปแลกใช่ไหมคะแลกกรมคืนกรมก็ได้1,000 บาท แต่เขาเลือกที่จะเอามาขายป้านาถเขาก็ได้ส่วนต่าง ได้ส่วนเกินนะคะ ถ้าเอาไปแลกกรมก็ได้1,000แต่เอามาขายป้านาถก็ได้เกิน1,000ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นักสะสมสายเหรียญหมุนเวียนเขาจะประมาณนี้ค่ะเขาจะเก็บไว้ทุกปีนะคะนักสะสมสายเหรียญหมุนเวียนเขาจะแลกหน้าเหรียญไว้ทุกพศ ทุกพศจริงๆค่ะตามที่ป้านาถเห็นมาแล้วที่ของป้านาถด้วยนะคะจะเก็บไว้ทุกพศพศละอย่างน้อยนะคะอย่างน้อยอย่างละถุงเล็กเนี่ยค่ะถุงประมาณนี้นะคะอย่างละหน้าเหรียญนะคะ50สตางค์ก็ถุงหนึ่ง25ตังค์ถุงหนึ่ง1บาท5บาท10บาทอะไรเงี้ยอย่างละถุงเล็ก นะคะ แต่ถ้าบางคนที่ ไม่เดือดร้อนอะไรอะนะคะมีเงินพอเก็บเขาก็จะเก็บไว้เป็นอย่างละกระสอบหมายถึงกระสอบหนึ่งคือ10ถุง10ถุงแบบนี้นะคะเพราะว่าเพื่อนป้านาถเขาก็เก็บ แล้วเผอิญว่าโชคดีไปเจอเก็บปี46 5บาทปี46แลกไว้หน้าเหรียญ 5,000 บาทนะคะ5เหรียญหน้าเหรียญ 5,000 บาทแลกไว้นะคะเพราะ10ถุงนี้ถุงละ500 10ถุงก็1ก็ 5,000 บาทแลกไว้ 5,000 นะคะขายได้นะคะถุงเล็กนะคะขายได้ 100,000 บาทถุงเล็กนะคะแล้วทั้งหมดมี10ถุงอะถุงละแสน แต่ถุงแรกก็ขายไม่ถึงแสนถุงแรกก็ขาย 95,000 95,000 ถุง2ขาย 120,000อ่ะก็ตกถุงละแสน10ถุง1ล้านบาทนะคะ แลกไว้ 5,000 ขายได้1ล้านค่ะ ใช้เวลาแค่ปี46ถึงเมื่อขายเมื่อ2ปีที่แล้ว ถึงปี46ถึงปี6 62 63โดยประมาณ ไม่ใช่ใช่ค่ะปี6ปีประมาณ6 6 62หรือ63ขายได้ กำไรเยอะมาก เขาก็เสียดายกันนะเนาะว่าเราไม่มีโอกาสได้เก็บ นะคะเราก็ไม่ได้คิดเนาะว่าเขาจะผลิตน้อยเขาจะหายากใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้สนใจค่ะไม่ได้สนใจไปหามาเก็บเนาะ ถ้ารู้งี้เขาเก็บกันหมดแล้วใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ เก็บไว้แบบนี้ไม่ขาดทุนแน่นอนเพราะแลกกรมมาเท่าหน้าเหรียญใช่ไหมคะถ้าฟุกๆก็จะได้เหมือนที่ป้านาถพูดค่ะถ้าไปเจอปีไหนที่ผลิตน้อยหายากใช่ไหมคะก็จะ โชคดีเลยค่ะ ถ้าถึงไม่เป็นปีผลิตน้อยหายากเราก็ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะคะ เราจะใช้เราก็ไปใช้ได้เลยหรือถ้าเราไม่ใช้เราก็เอาไปแลกคืนได้ค่ะไปแลกคืนกรมได้หมดเลยนะคะหน้าเหรียญได้หน้าเหรียญแน่ๆเนี่ยค่ะ คนนี้เขาเก็บ ไว้จริงๆนะคะเขาจะห่อไว้อย่างดีแล้วเขาจะไม่ให้ขยับเอาห่อรัดไว้แน่นเขาจะมีถุงสวมไว้อีกรอบนึง เนี่ยค่ะนักสะสมมืออาชีพจริงๆค่ะ ใจรักในการสะสมนะคะแต่ด้วยเหตุอะไรไม่รู้นะคะเขา เลิกสะสมค่ะเขามาขายให้ป้านาถ แล้วมีอีกค่ะเขาบอกเขามีอีกอันนี้เขาเอามาลองมาก่อนเขาไม่รู้ว่าจะเจอป้านาถหรือเปล่าป้านาถจะรับหรือเปล่าใช่ไหมคะก็เลยเอามาแค่นี้เดี๋ยวกลับไปอาทิตย์หน้าก็คงเอามาอีกเยอะค่ะ ก็ไม่ขาดทุนถ้าไปแลกกรมก็จะได้หน้าเหรียญถ้าไม่ให้ป้านาถก็จะได้เกินหน้าเหรียญบ้างใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ